สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง YouTube เอกมงคลพระใหม่หรือเอกมงคลอมฤตกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ แต่นะครับจัดทำขึ้นเพื่อนะครับ แนะนำพระเครื่องที่วันนี้นะครับ ผมจะเอามา แบ่งเช่าบูชาในไลฟ์สดนะครับวันนี้ <laughs> วันที่เท่าไหร่นะ 21 นะครับ กรกฎาคม 2566 นะครับ ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ก็เราก็มีนัดกันเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆค่ำคืนวันศุกร์เวลา 20:30 น.นะครับ ก็กลับมาแวะเวียนพบเจอกับช่องเอกมงคลพระใหม่ หรือเอกมงคลอมฤตนะครับ ในช่อง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนยังไม่เคยกดติดตามหรือกด Subscribe ช่องเอกมงคลนะครับ ก็กดในใต้คลิปวิดีโอลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ และนะครับพี่ๆลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยแอดไลน์เอกมงคลนี่อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ สแกน QR Code ด้านหน้าไว้ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับ มีแอดด้วยนะแอดเอกมงคล168นะครับ แล้วก็เข้ามาพบมาเจอกับเอกมงคลได้ทุกๆวันศุกร์เวลา 20:30 น.นะครับ ก็วันนี้มีเรื่องสารภาพก่อนนะครับ <coughs> นะครับ <coughs> ที่ผมขึ้นไลฟ์ไว้นะครับ <coughs> ว่าจะเอาพระเครื่องนะครับของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ รุ่นสร้างบารมีนะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ แบบนี้นี่ตัวอย่างนะ อันนี้คือเหรียญแจกนะครับ เดี๋ยวอันนี้เหรียญนี้เดี๋ยวก็ไปแจกกันในไลฟ์ด้วยนะครับ มีของแจกในไลฟ์อันนี้ผมแจกฟรีนะอ๋อก็ไปเจอกันในไลฟ์สดนะครับ รุ่นนี้นะครับผมบอกไว้ว่านะครับในคลิปวิดีโอที่แล้วในไลฟ์สดที่แล้วเนี่ยบอกไว้ว่า จะ เอามา เอารุ่นนี้นะครับเป็นไลฟ์เขาเรียกอะไรนะเป็นลุ้นเนื้อนะครับ มาแบ่งให้เช่าในราคาแบ่งปันในราคาถูกเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับมาแบ่งปันกันในราคาถูกนะครับ แต่นะครับ เอกมงคลดันคันไม้คันมือแกะซะเล่นซะหมดลังเลย สวยจริงๆ รุ่นนี้ต้องยอมรับว่าสวยงามจริงๆ และเดี๋ยวเราก็นะครับไปเจอกันในไลฟ์สดนะ ว่ารายการแบบไหนยังไงบ้างนะครับ รายการแยกเนื้อไปเลยนะครับก็มีตั้งแต่เนื้อล่างสุดจนถึงเนื้อเงินเลยนี่นะครับ แล้วผมกระซิบนิดเดียวนะ มีเลขสวยมากกว่า 20 เหรียญโอ้โห เป็นไงลังผมนี่นะครับลังเทพไหมมีเลขสวยมากกว่า 20 เหรียญนะครับฉะนั้นนะครับสำหรับแฟนๆที่นะครับต้องการ รายการลุ้นเนื้อนะครับ เอกมงคลได้ไปเช่าหาบูชาพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่น <coughs> นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> พระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาให้พี่ๆได้ ท่านไหนที่ชอบลุ้นเนื้อนะครับ ก็จัดมาให้นะครับ รุ่นนี้เลยนี่โอ้โหลังเขาไม่บอกนะว่าเป็นรุ่นอะไรนี่ลังเขาไม่บอกนะว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ แต่ของแถมยกลังคือรุ่นนี้นี่นะครับรวยชนะจนนะครับ หลวงปู่นิ่มโชติธรรมโม นี่วัดพุทธมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหลวงพ่อท่านเพิ่ง ละสังขารไปเพิ่งมรณภาพไปนะครับผมจำวันที่ไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับก็นะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่นะครับออกก่อนที่หลวงพ่อจะมรณภาพไปฉะนั้นนะครับก็เป็นรายการที่หายากแล้วแหละแล้วก็ทุกคนตามหานะครับตอนนี้พระเครื่องของหลวงปู่นิ่มโดยเฉพาะเสมา8รอบเนี่ยนะครับหากันแล้วแบบราคาแพงมากๆนะครับวันนี้เอกมงคลก็นะครับได้มาชุดหนึ่ง1ลังนะครับเป็นรายการลุ้นเนื้อทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดให้ในไลฟ์สดนะว่าจะเปิดในราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันในไลฟ์สดนะครับอันนี้คือตัวสมนาคุณยกลังเอาเดี๋ยวแกะให้ดูเป็นตัวอย่างไว้ก่อนแล้วกันน่าจะเป็นของสมนาคุณนี่น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะเดี๋ยวขอดูอีกทีก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดูอีกทีก่อน มีแสแถมอยู่3องค์โอ้เหมือนกันหมดเลยเหรอกระไหลเงินหรืออัลปาก้านี่แหละเดี๋ยวขอดูก่อนนะฟืบ แป๊บหนึ่งนะครับขอส่องดูก่อน ก็ไม่บอกเนื้อน่าจะเป็นกระไหลนะครับน่าจะเป็นกระไหล นะครับดูแล้วน่าจะเป็นกระไหลนะครับอันนี้เลขโค้ดอยู่ข้างล่างนี้นะนี่ตำนานปูหนีบซับนี่รวยชนะจนนะครับหลวงปู่นิ่มโชติธัมโมนะครับอ่ะมีเหมือนกันเลยฮะ ของสมนาคุณยกลังเนี่ยเหมือนกันทั้ง3เหรียญเลยเนื้อเดียวกันทั้ง3เหรียญเลยนะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันในไลฟ์สดแล้วกันเนาะแบ่งกันในไลฟ์สด <coughs> เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับเป็นรายการลุ้นเนื้อเงินรู้สึกจะ2เหรียญนะวะ4เหรียญหรือ5เหรียญนี่แหละเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลสักครู่เดียวนะครับไปเช่าเขามาแบ่งให้แล้วผมบอกไว้เลยนะเหมือนเดิมนะครับว่านะครับ ลูกค้าผมนะครับไม่ว่าพระจะเดินพระจะแพงขึ้นไปเท่าไหร่นะครับผมได้ต้นทุนมาเท่าไหร่ผมก็บวกนิดหน่อยแล้วก็แบ่งปันให้พี่ๆสำหรับ FC ของผมนะครับนอกจากรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อพัฒน์แล้วนะครับเหรียญที่เขาแจกสมนาคุณมาเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมแจกมาในไลน์นะอันเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีเหรียญที่แยกเนื้อไว้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะ เหรียญที่จะเป็นของหลวงปู่นิ่มเนี่ยนะครับ ดูซิว่าข้างในจะเป็นอะไรแบบไหนบ้างแต่ผมอันนี้น่าจะเป็นรายการลุ้นเนื้อแล้วกันเนาะเป็นรายการลุ้นเนื้อแล้วกันเนาะนี่นะครับมีหมายมาไหมนี่มีหมายมาด้วยเนื้อเงินน่าจะ2เหรียญนี่เนื้อเงินน่าจะ2เหรียญเดี๋ยวเขาบอกในนี้ไหม เนื้อเงิน2เหรียญเนื้อเงินลงยาแดงกับเนื้อเงินลงยาฟ้าเนี่ยเหรียญได้เหรียญหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปแกะในไลฟ์หมายถึงเดี๋ยวไปสลับคนกันในไลฟ์นะว่าเหรียญเนี่ยปนไปเลยนะครับวะนวะรู้สึกว่าจะ1 2 2รายการ นวะ3รายการนวะ2รายการ5เหรียญ เนื้อเงิน2นวะ5นะครับแล้วก็รายการทั้งหมดจะมีแค่นี้เองนะ35รายการนะครับโอ้โห นะครับอย่างละ3เหรียญ4เหรียญนะครับสร้างน้อยนะครับของสมนาคุณยกลังเนื้อชุบเงินนี่สมชุบเงินลงยาน้ำเงิน3เหรียญนะโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดนะครับหลวงปู่นิ่มรายการลุ้นเนื้อนะครับหลวงพ่อละสังขารแล้วแต่ชุดนี้ออกก่อนที่หลวงพ่อจะละสังขารฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับผมได้ราคามาเท่าไหร่บวกต้นทุนบวกกำไรไปนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาแบ่งลุ้นเนื้อกันลุ้นได้ถึงเนื้อเงินลุ้นได้ถึงเนื้อนวะถึง5เหรียญเนื้อเงินอีก2เหรียญแล้วพบกันในไลฟ์สดนะครับเวลา สองทุ่มสามสิบ นาทีนะครับกินข้าวอาบน้ำ รอเลยนะครับเปิดช่อง YouTube เอกมงคลรอเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันวันนี้เดี๋ยวงั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันในไลฟ์สดครับสวัสดีครับ